อ่านให้นี่พี่น้องก็ส่งสติกเกอร์มานี่ก็ โอเคแล้วล่ะบ่พิมพ์ก็ได้ดอกเพราะเราอ่านบ่ คนคอมเมนต์ว่ากับเรานี่เราก็บ่ฮู้เมียคิงดอก
เจ้าได้ยังข่อยก็สร้างก็มองจับเลย
ทางละคนก็ว่าย่าครับยายนี่ฮักแต่น้องพลอยบ่ฮักน้องเพชรคือหมายถึงว่าบางคลิปเห็นแต่น้องพลอยจังซี่น้องเพชรหลับอยู่จังซี่เนาะก็วิจารณ์ไป โอ้ยหมู่เจ้าพากันเป็นจังซั่นติไทเฮียนหมู่ข่อยล่ะบ่ได้ เป็นจังซั่นเด้พี่น้อง
อะไรหมดลูก
ฮักผู้ใดมันก็ฮักซ้ำกันหมดล่ะ บางเทื่อก็อย่าเป็นโพดเป็นโพอย่าจินตนาการสูงหลายทางเทื่อเห็นอุ้มน้องเพชรก็สิว่าฮักแต่น้องเพชรผู้เดียวผู้เฒ่าเพิ่นอุ้มได้ทีละคนแล้วเพิ่นก็ป้อนเขาได้ทีละคน บางเทื่อ ชีวิตคนหมู่ข่อย24ชั่วโมงเนี่ย ถ่ายคลิปไปเบิ่งแค่5นาทีแค่10นาที อีก100กว่านาทีอีก24ชั่วโมงน่ะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งมันบ่ได้เห็นทุกมุมทุกตอนปานนั้น
อาเฮ็ดข่อยก็นำเบาหลานจังซี่
บัดนี้หมู่เจ้าก็คิดไปเอง บางเทื่อพี่น้องก็เลยคิดไปเองว่าโอ้ยคลิปนี้คือเห็นแต่น้องพลอยแสดงว่าย่าฮักแต่น้องพลอยแสดงว่ายายฮักแต่น้องพลอยมันเป็นความคิดของหมู่เจ้าอดเอาแม่นคิดก็ได้อยู่แต่ว่าก็อดเอาอย่าเว้าออกมา อย่าเว้าออกมาข่อยสิหาว่าลูกหลานบ่บอกบ่สอนหมู่เจ้าเด้บางเทื่อหาละคนก็เมื่อคืนนี่ข่อยจัดการไปผู้นึง มาวิจารณ์ข่อยว่าข่อยพาลูกเว้าทั้งไทยทั้งลาวว่าซั่นที่ว่าบ่เฮาก็บอกก็สอนอยู่หมู่ผมก็บอกก็สอนอยู่ลูกเต้าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งสุกี้สุกี้ปานนั้น
จักหน่อยนี่ว่าอีกจักพอ2-3 ปีนี่บ่เห็นเขาเต้นดอก
ข่อยหังเป็นคนว่าจาสีเด้ข่อยบอกตายหมู่เจ้าเลย บ่อยากนำไปฮอดเฮียนแท้เนาะ <laughs> บางอารมณ์คือบางเทื่อผมก็บ่ค่อยหัวซ่าดอกแต่บางอารมณ์มาถึกยามผมขึ้นนี่ผมก็ บ่ฟังฟ้าฟัง
เออ ใกล้ใกล้อย่าใกล้อย่าใกล้เขาบอก
มาพี่ลูกน้องเพชรมา
ใกล้อย่าใกล้
เป็นหยังคือสิว่าพอบ่ฮัก
เออ
ผู้ใดสั่งสิว่าแท้นั่น
เขานอนหัวละตื่นได้เขาว่าอันได้ไป
มาลูกมา
อันได้ตื่นจากคน
มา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 
พ่อเอานี่ไปพ่อเอานี่ไป
อีหล่าสิไปน้ำบ่
เอานี่ไปพ่อ
ว่าจาศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้นี่เห็นบ่เอเย็นว่าอ้ายแล้วว่าจาศักดิ์สิทธิ์เด้ถอยเด้อว่าซั่นรู้เรื่องแน่บ่รู้เรื่องแน่เฮาก็คือเว้าไทยเว้าลาวมันก็มีพี่น้องผู้อยู่ต่างภาคแม่นบ่บางคนเพิ่นอยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคหยังเฮาก็เพิ่นก็สิได้เข้าใจนำเฮาแม่นบ่ลูกแม่นบ่ลูก
การมือเจ้าของบ่พอ
มันเข้าตาบ่แม่นบ่แม่นกัดมือเจ้าของติลูก หือแม่นบ่
มันกัดมือเจ้าของสิ
อันนี้น้องเพชร
เออเออเออหอมหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อนหอมพ่อก่อน
เอาหอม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  หอม
หอมเอ้ย
เป็นหยังพ่อจังสิบ่ฮักพ่ออยู่พ่อฮักซ้ำกันไผก็ฮักซ้ำกัน
เข้าไปแล้ว ก็สิเข้าก็ได้
รอบขึ้นไหมเนาะ
ข่อยยังอยากพาเว้า10ภาษาพุ่น ข่อยมีประสบการณ์เพราะว่าผมไปเมืองนอกจังซี่ไปหา ไปเยอรมันจังซี่ อยากเว้านำเขาแปะตายเว้าบ่ได้เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ภาษา นี่แหละเด็กน้อยเกิดมาใหญ่รุ่นนี่สิเรียนทุกภาษาเลยเนาะลูกเนาะเว้าเก๊กก็ได้ไปประเทศจีนไปหาซื้อขนนกซื้อผ้าซื้อแพรให้พ่อ สมัยนี้เขาบ่ถือจะไปหาอคติกับแนวพวกนี้
เอ๊
เป็นตาสร้างนอนนี่เห็นว่าป้าหวาน หวัดดีจ้าป้าหวานก่อนเดี๋ยวจะพาไปเยอรมันนี่ป้าหวานเยอรมันหวัดดีจ้าก่อนลูกหวัดดีจ้าก่อน
จ้าก่อนลูก
จ้าก่อน